สวัสดีครับ ผมนายวิชาญ จินพล ผู้อำนวยการโรงเรียนชะอวดเคร่งธรรมวิทยา ขอนำเสนอผลงานหนึ่งโรงเรียนหนึ่งนวัตกรรม ประจำปีพุทธศักราช 2566 วัตถุประสงค์ 1. เพื่อบริหารจัดการผ่านนวัตกรรมการบริหารคุณภาพเคร่งโมเดล 2. เพื่อส่งเสริมสนับสนุนให้ครูและบุคลากรทางการศึกษาได้พัฒนาตนเอง สู่การเป็นครูมืออาชีพ และสามารถพัฒนาผู้เรียนได้เต็มศักยภาพ 3. เพื่อส่งเสริมให้ครูและบุคลากรทางการศึกษา คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้ปกครอง และชุมชนมีส่วนร่วมในการบริหารสถานศึกษา 4. เพื่อพัฒนารูปแบบการบริหารสถานศึกษา ให้มีระบบการบริหารจัดการที่ดี มีประสิทธิภาพ ส่งผลให้นักเรียนพัฒนาเต็มศักยภาพ มีคุณภาพเป็นที่ยอมรับของชุมชน 1. การวางแผน ศึกษาศาสตร์พระราชาเข้าใจเข้าถึงพัฒนาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 คือเข้าใจ คือการเข้าถึงข้อมูลพื้นฐานด้วยการศึกษาข้อมูลทุกมิติที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนางาน ค้นหาสาเหตุของปัญหาที่เกิดขึ้น เข้าถึงคือการสร้างการมีส่วนร่วมกับนักเรียน ครู บุคลากร และผู้ปกครองในการวิเคราะห์ปัญหา และความต้องการมีส่วนร่วมในการวางแผนพัฒนา พัฒนาคือการร่วมมือร่วมใจกันลงมือทำโดยใช้องค์ความรู้ทรัพยากรที่มีให้เกิดประโยชน์สูงสุด ในการพัฒนาติดตามสนับสนุน ประมวลผลให้บรรลุตามเป้าหมาย 1.2 ศึกษาวิเคราะห์ยุทธศาสตร์มาตรฐานการศึกษา นโยบายที่เกี่ยวข้อง ทั้งจากสำนักงานการศึกษาขั้นพื้นฐาน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษานครศรีธรรมราช และนำมาจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพของโรงเรียน 1.3 แต่งตั้งคณะกรรมการจัดทำแผนปฏิบัติการ 1.4 ประชุมชี้แจงครูและบุคลากรทางการศึกษา ขั้นตอนที่ 2 การดำเนินการ จากการศึกษาวิเคราะห์ศาสตร์พระราชา วงจรคุณภาพการทำงาน PDCA ของ Deming กระบวนการ PLC มาใช้ในการขับเคลื่อนนวัตกรรมการบริหารงานคุณภาพเคร่งโมเดล เพื่อพัฒนางานและทำให้ผู้ร่วมงานมีความสุข สนุกในการทำงานตามพุทธสุภาษิตที่ว่าสุขาสังคสะสามัคคี ความพร้อมเพรียงของหมู่คณะ ให้เกิดความสุข มี 5 ขั้นตอนดังนี้ 1. Knowledge Management คือการรวบรวมองค์ความรู้ที่มีอยู่ในองค์กร มาใช้ในการจัดการทั้งในตัวบุคคลและเอกสาร โดยใช้กระบวนการ PLC เข้ามาเป็นตัวร่วม และการร่วมมือร่วมใจของคุณครู ผู้บริหาร นักเรียน 2. Resolution คือการแก้ปัญหาร่วมกัน มี 5 องค์ประกอบ คือ 1. การยอมรับถึงปัญหา 2. กำจัดขอบเขตของปัญหา 3. การกำหนดทางเลือกในการแก้ปัญหา 4. การลงมือทำตามแผนที่วางไว้ 5. การติดตามนิเทศ 3. Evaluation คือการประมวลผล เป็นการประมวลผลการดำเนินงาน โดยการวัดและการประเมินผลในลักษณะของการนิเทศ การประเมิน 4. Network คือการสร้างเครือข่ายในการบริหารสถานศึกษา ทั้งภายในสถานศึกษาและภายนอกสถานศึกษา ให้ได้เข้ามามีบทบาทในการจัดการ สถานศึกษาแบบมีส่วนร่วม 5. Good Governance คือการบริหารใช้หลักธรรมาภิบาล มี 6 องค์ประกอบ ได้แก่ หลักนิติธรรม หลักคุณธรรม หลักความโปร่งใส หลักการมีส่วนร่วม หลักความรับผิดชอบ และหลักความคุ้มค่า ขั้นตอนที่ 3 การตรวจสอบ 3.1 มีการกำกับติดตามนิเทศการดำเนินงาน ตามปฏิทินที่กำหนดเพื่อรับทราบปัญหาอุปสรรคและรวบรวมข้อมูล 3.2 สรุปรายงานผลการดำเนินงานตามแผนปฏิบัติการประจำปีการศึกษา และสรุปรายงานผลการปฏิบัติงาน ขั้นตอนที่ 4 การปรับปรุง เป็นการแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นหลังจากได้ทำการตรวจสอบแล้ว การปรับปรุงอาจจะเป็นการแก้ไขแบบเร่งด่วน เฉพาะหน้าหรือการค้นหาสาเหตุที่แท้จริงของปัญหา เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดปัญหาซ้ำซ้อน ผลที่เกิดขึ้นจากการดำเนินงาน 1. สามารถบริหารโรงเรียนให้มีคุณภาพ โดยผ่านโครงสร้างการบริหารงาน 5 ฝ่าย การบริหารงานของคุณภาพเคร่งโมเดลสู่ความสำเร็จได้อย่างมีประสิทธิภาพ 2. ส่งเสริมสนับสนุนให้ครูและบุคลากรทางการศึกษา ในการพัฒนาตนเองอยู่เสมอ สู่การเป็นครูมืออาชีพ และสามารถพัฒนาผู้เรียนได้เต็มศักยภาพ 3. ครูและบุคลากรทางการศึกษา คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้ปกครอง และชุมชนมีส่วนร่วมในการบริหารสถานศึกษา 4. มีการพัฒนารูปแบบการบริหารสถานศึกษา ให้มีระบบบริหารจัดการที่ดี มีประสิทธิภาพ ส่งผลให้นักเรียนพัฒนาเต็มศักยภาพ มีคุณภาพเป็นที่ยอมรับของชุมชน